สวัสดีค่ะ พบกับครูเกตค่ะ ครูโยคะอ้วนๆตัวกลมๆค่ะ วันนี้เรามาบุกถึงปราจีนบุรีนะคะ มาดูค่ะว่านักเรียนที่ซื้อสูตรข้าวหมูทอดครูเกตไปนะคะ พอดีนักเรียนท่านเนี้ยขายข้าวหมูทอดเอ่อขายข้าวเหนียวหมูเบญจรงค์อยู่แล้วนะคะ แล้วซื้อสูตรข้าวหมูทอดครูเกตไปเพื่อทำยอดขายเพิ่ม ดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่เราไม่ได้ไม่ได้บอกเขานะ เราแอบไปค่ะ เราแอบไปอุดหนุนนะคะ แล้วก็เขาจำได้จำไม่ได้ไม่เป็นไร แต่เราแอบเข้าไปอุดหนุนเขาวันนี้เรามีโอกาสได้มาถึงปราจีนบุรีแล้วเนาะก็เลยแวะเข้าไปอุดหนุนนักเรียนหน่อยนะคะ ว่าเป็นไงบ้างเนาะกิจการเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันที่ร้านเขามีอะไรขายบ้างค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยนะ โอเคค่ะ เจอกันค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอถ่ายเป็นคลิปนะ สวัสดีค่ะ นี่เลย ครูเกตมาถ่ายนี่เนาะร้านข้าวหมูทอดเบญจรงค์ที่ปราจีนบุรีค่ะ ที่ซื้อสูตรข้าวหมูทอดครูเกตไปนะ ขายดีไหมคะ
ขายดีจ้า
ขายดี <laughs> สูตรเป็นไงบ้างสูตรต้องปรับอะไรไหม
ไม่อะค่ะ
ใช้ได้เลยเนาะเทคนิคต่างๆก็ใช้ได้เลยนะ
ได้เลยอร่อยเลย
ขอบคุณมากมากเดี๋ยววันนี้มาอุดหนุนเลย แล้วก็มีอะไรบ้างเอ่ยเดี๋ยวมาดูเนาะเดี๋ยวเกดถ่ายขอ
ผมอยากกินอันนี้ด้วยครับอยากกินหมูปลาร้า
เนี่ยนะนี่ข้าวเหนียวใช่ไหมครับ
ครับผม
เดี๋ยวเกดถ่ายแทน
จับเลยครับจับได้เลยครับ
นี่โหร้านนี้เยอะเลย หมูทอดกระเทียมหมูทอดปลาร้า หมูทอดนมสด สามชั้นทอดน้ำปลา หมูทอดหม่าล่าได้กินทุกอย่างเลยค่ะใครแวะมานะ ปราจีนบุรีนะคะ เชิญนะมาที่นี่ได้เลยขายดีมากเมื่อกี้เห็นแบบทั้งแพนด้าทั้งไลน์แมนจอดเต็มหน้าร้านเลย <laughs> เห็นเห็นทั้งทั้งแบบว่าแพนด้าทั้งไลน์แมนจอดเต็มหน้าร้านเลย ตอนนี้เราก็ได้ออกจากร้านข้าวเหนียวหมูอ่าเหนียวหมูเบญจรงค์มาแล้วนะคะ ก็จะขับรถพาชม จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ไหนๆก็มาแล้วเนาะ ตะกี้คุณซันถามว่าเจ้าของร้านถามว่า พี่เกดมา มาทำอะไรจะบอกว่าตั้งใจมาหาคุณซันละค่ะแต่ก็เลยบอกว่ามาทำธุระเนาะจริงๆก็ตั้งใจมาหาตั้งใจมาดูตั้งใจมาอุดหนุนแหละ เราก็เขินๆกันนิดนึงแล้วออกมาแล้ว ตอนนี้ออกมา
ปาจีน
ปราจีน ขับรถเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับค่ะ โอเคค่ะมาค่ะมาชิมกันของคุณซันนะคะ ร้านหมูทอดเบญจรงค์ปราจีนบุรี น้ำจิ้มน่าทานมากดูสิ แจ่ว นะคะ คนก่อน หอม หอม คุณซันให้ช้อนส้อมมาด้วยนะ รสชาติที่คุ้นเคย อร่อยมากค่ะ อืม อร่อย มีไข่ต้มยางมะตูมด้วยนะคะเนาะ <coughs> อร่อยมากค่ะ สำหรับ ข้าวหมูทอด นะคะ ของคุณซัน น่าทานมากจัดกล่องสวยงามมากเลย นะคะ ใครอยู่แถวปราจีนบุรีนะ แวะมาทานได้นะคะ แล้วก็ <coughs> มีในนี้เนาะ โฆษณาให้คุณซันด้วย หมูทอดค่ะ กับข้าวเหนียว อืม ข้าวเหนียวสามสีค่ะ แล้วก็มีน้ำจิ้ม มีปลาร้าสับเนาะ น่าจะใช่ค่ะ ก็จิ้มแจ่ว เชิญค่ะ มาทานนะ แล้ววันนี้เกดขอปิดคลิปแค่นี้นะ ลาไปก่อนที่จังหวัดปราจีนค่ะ ใครผ่านมาปราจีนนะคะ แวะไปทานได้ที่ร้านข้าวหมูทอด ร้านหมูทอดเบญจรงค์คุณซันค่ะ หรือว่าใครอยู่ในจังหวัดปราจีนสั่งผ่าน ไลน์ แมน หรือ ฟู้ดแพนด้า ได้เลยนะคะ ขายดีมากๆค่ะ ปิด อ่า ตั้ง เปิดตั้งแต่เช้าถึงเที่ยงนะคะ ไปทานกันได้เลย อร่อยมาก วันนี้ลาไปก่อนค่ะ ปิดคลิปแค่นี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า จะไปไหนนั้นติดตามนะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์นะ ขอบคุณค่ะ